السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. فقد قال الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. صدق الله العظيم. ขอความสุขสวัสดีความกรุณาปราณีจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่ท่านที่รักและเคารพยิ่งทุกๆท่านครับ ท่านทั้งหลายที่เคารพครับบรรยากาศในช่วงนี้เป็นบรรยากาศที่คนที่มีอีหม่าน ย่อมจะมีความรู้สึกว่าเรากำลังจะได้รับความสูญเสีย ความสูญเสียที่หมายถึงตรงนี้ก็คือสูญเสียโอกาส ทั้งนี้เนื่องจากในช่วงนี้เป็นช่วงท้ายของรอมฎอน และในตอนเย็นวันนี้สำนักจุฬาราชมนตรีก็ประกาศให้พี่น้องชาวไทย มุสลิมทุกคนได้ร่วมกันดูดวงจันทร์เพื่อกำหนดวันอีดิลฟิตรี นั่นก็แปลว่าวันนี้เราได้ทำการศีลอดกันในปีนี้มาเป็นวันที่ยี่สิบเก้า ท่านทั้งหลายที่เคารพครับ ตามที่ได้กล่าวเกริ่นในตอนต้นว่าความรู้สึกของผู้ที่มีอีหม่านในช่วงนี้ เป็นความรู้สึกที่มีเหมือนเหมือนกันก็คือเรากำลังจะ สูญเสียโอกาส ทั้งนี้เนื่องจากการมาของรอมฎอน การที่รอมฎอนมาสัมผัสกับชีวิตของเรานั้นรอมฎอนมาในฐานะเป็นผู้ให้ ท่านทั้งหลายครับรอมฎอนเป็นเดือนที่การขอดุอาอัลลอฮ์ก็ตอบรับ รอมฎอนเป็นเดือนที่ใครก็ตามขออภัยอัลลอฮ์ท่านก็จะให้อภัย รอมฎอนมาพร้อมกับมาบอกกับเราว่าใครทำดีในเดือนนี้ก็จะได้พลานิสงส์มากมายทบทวีคูณ และเมื่อรอมฎอนกำลังจะจากไป นั่นก็หมายความว่าโอกาสต่างๆเหล่านี้ก็กำลังจะโคจรจากไปจากชีวิตของเราด้วย โอกาสที่เราเคยขอดุอาและมีความมั่นใจว่าอัลลอฮ์ทรงรับ โอกาสที่เราเคยขออภัยและมีความมั่นใจว่าอัลลอฮ์ทรงอภัยให้ ตลอดจนกระทั่งโอกาสที่เราจะค้าขายหรือมองในแง่ของการเป็นนักธุรกิจ ทำอิบาดัตได้พลานิสงส์มากมายดังที่ท่านนบีได้บอกไว้ตั้งแต่ตอนต้นๆหรือตอนท้ายของเดือนชะบาน ก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงแรกๆของเดือนเดือนรอมฎอนว่า ทำอะไรที่เป็นสุนัตในเดือนรอมฎอนจะได้ผลบุญเท่ากับทำวาญิบในเดือนอื่น และการทำอามัลอิบาดะห์ที่เป็นวาญิบในเดือนรอมฎอนจะได้ผลบุญเท่ากับเจ็ดสิบฟัรดูหรือเจ็ดสิบวาญิบในเดือนอื่นจากรอมฎอน ครับ ค่อนข้างจะเป็นที่แน่นอนว่า เมื่อตะวันตกดินในวันนี้ บรรยากาศ ของรอมฎอนก็คงจะจากไปพร้อมๆกับที่ดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าในวันนี้ ท่านทั้งหลายครับมันเป็นสิ่งที่เราจะต้องมีความอาลัยแน่นอนถ้าหากว่าเราเป็นผู้ที่มีอีหม่านมีศรัทธาในอัลลอฮ์ และตรงนี้แหละเราเรียกกันว่า เรามีความรู้สึกอาลัยกับการที่รอมฎอนจะจากไป แต่สำหรับในส่วนของคนที่ไม่ค่อยรู้เรื่องรู้ราวหรือคนที่ไม่มีอีหม่านนั้นแน่นอนเขามีความปิติและมีความดีใจกันมาหลายวันแล้ว ว่าอย่างไรเสียวันจันทร์เนี่ยคือวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันที่เขาจะมีโอกาสได้ดื่มได้กินกันโดยไม่ต้องอายใครอีกต่อไปแล้วเพราะเป็นวันที่ ทุกคนไม่ได้ทำการถือศีลอด ในวันอีดิลฟิตรีนั้นห้ามในการถือศีลอดไม่ว่าเขาคนนั้นจะเคยถือศีลอดมาตลอดระยะเวลากี่ปีก็ตาม พอถึงวันอีดิลฟิตรีทุกคนจะต้องไม่ทำการถือศีลอด ท่านทั้งหลายที่เคารพครับความรู้สึกของผู้คนตรงนี้ก็ย่อมที่จะแยกออกได้เป็นสองกลุ่มด้วยกันกลุ่มหนึ่งมีความอาลัยกับการที่รอมฎอนจะจากไป แต่อีกกลุ่มหนึ่งกลับมีความชื่นใจกับการที่รอมฎอนจะจากไป ท่านนบีได้กล่าวถ้อยความที่มีอมตะ ชวนให้เราคิดเป็นการบ้านจะสักกี่ปีก็ตามคิดแล้ว เราก็ได้ความคิดเพิ่มขึ้นมากมายในช่วงที่รอมฎอนมาสัมผัสกับชีวิตของเรานบีเคยกล่าวว่าถ้าหากว่า ประชากรของฉันจะมีความเข้าใจดีกับรอมฎอนว่าเป็นเดือนที่มีแต่การให้ เขาทุกคนแน่นอนต้องอยากจะให้รอมฎอนอยู่กับเขาชั่วนาตาปี อันนี้เป็นหะดีษบทหนึ่ง ซึ่งถ้าหากเราอยากจะรู้ว่าเราเป็นผู้มีอีหม่านและมีความเข้าใจกับการให้ของรอมฎอนหรือไม่ เราก็คงจะสร้างความรู้สึกตรงนี้ได้คงจะบอกกับตัวเราเองได้ว่าเรามีความรู้สึกอย่างไร นั่นแปลว่าถ้าหากว่าเรามีความรู้สึกจริงๆอย่างนั้นอยากจะให้รอมฎอนมาอยู่กับเราชั่วนาตาปี นั่นแปลได้ความว่าเราเข้าใจกับการมาเยือนเราของรอมฎอน แต่ถ้าหากเรามีความรู้สึกเบื่อระอาเรามีความรู้สึก ว่ารอมฎอนมามีข้อจำกัดให้แก่ชีวิตของเราเราไม่มีเสรีภาพ ถ้าเป็นอย่างนี้ก็แปลได้ความว่าเรายังไม่มีความเข้าใจกับเดือนอันประเสริฐเดือนรอมฎอน อย่างไรก็ตามไม่ว่าความรู้สึกของเราจะเป็นอย่างไร จะมีความอาลัยอาวรณ์กับการที่รอมฎอนจะจากไป หรือจะมีความรู้สึกดีอกดีใจกับการที่รอมฎอนจะจากไป มันก็ต้องจากไปแน่ไม่ว่าจะอะไร หรือไม่ว่าจะดีใจ วันเวลามันก็จะต้องหมุนเวียนเปลี่ยนไปชีวิตเราก็ยิ่งมากขึ้น ท่านทั้งหลายครับ คนที่มีความรู้สึกว่าเรามีโอกาสได้เริ่มต้นชีวิตใหม่เสมอ คนคนนั้นค่อนข้างจะเป็นคนที่มีพัฒนาการในทางที่ดี แต่ใครก็ตามที่มีความรู้สึกว่าตัวเองหมดโอกาสต่อการที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่เสียแล้วคนคนนั้นก็กล่าวได้ว่าค่อนข้างจะเป็นคนที่จบชีวิตไปแล้วตั้งแต่เขายังหายใจอยู่ในโลกนี้อวสานไปแล้วซึ่งชีวิตของเขาเป็นชีวิตของคนที่ ไม่สามารถที่จะเอาชนะและพัฒนาตัวเองให้เป็นแบบ เป็นสิ่งที่เป็นฉบับแบบฉบับอันดีงามของอนุชนหรือของคนอื่นๆได้ ท่านทั้งหลายที่เคารพครับ เราได้ฟัง ความสำคัญของรอมฎอน เล็กๆน้อยๆจากรายการนี้ และเราได้ฟังมากมายถึงเรื่องความสำคัญของรอมฎอน จากรายการอื่นๆทางสถานีวิทยุในช่วงของรอมฎอนตลอดจนกระทั่งจากการศึกษาของเราเอง ท่านทั้งหลายที่เคารพครับ แน่นอนรอมฎอนนี้ถ้าจะเปรียบแล้วมันก็เหมือนกับ เป็นเดือนที่เป็นโรงเรียนเป็นเดือนที่เป็นมหาวิทยาลัย เราทุกคนเป็นนิสิตเราทุกคนเป็น นักศึกษา ของสถาบันของโรงเรียนที่มีชื่อว่ารอมฎอนกันด้วยกันทั้งนั้น และรอมฎอนก็สอนเราทุกอย่างทุกประการแปลได้ความว่ามหาวิทยาลัยนี้มีคณะที่สอนอยู่ทุกคณะไม่ว่าเราอยากจะเรียนรู้อะไร รอมฎอนสอนเราทุกอย่างทุกประการ จริงๆแล้วมันก็มีความจำเป็นที่เราจะต้องพยายามทำลายสถิติของตัวเรา สำหรับรอมฎอนปีที่แล้วโดยการทำในปีนี้ให้ดียิ่งขึ้น ปีนี้เหลือเวลาอีกเพียงไม่กี่ชั่วโมงถ้าหากว่าพรุ่งนี้เป็นวันอีดิลฟิตรี ถ้าหากว่าเรายังมีความตั้งใจที่จะพัฒนาตัวเรา เรายังมีความตั้งใจที่จะทำลายสถิติของตัวเราเมื่อปีที่แล้ว แม้เวลาจะเหลืออีกเพียงน้อยนิด ใช่ว่านั่นมันไม่มีโอกาสแล้วใช่ว่าโอกาสต่อการที่เราจะพัฒนาต่อการที่เราจะแซงโค้งต่อการที่เราจะทำลายสถิตินั้นหมดไปแล้ว ขอเพียงให้มีความตั้งใจอันแน่วแน่ ขอเพียงให้มีความตั้งใจว่าเราเป็นผู้ที่ศิโรราบ ยอมรับ และก็มีความยินดีต่อการที่จะพลิกผันตัวเองให้เป็นบุคคลที่ก้าวเข้าไปสู่อ้อมกอดแห่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จริงๆแล้วคนที่มีศรัทธาในอัลลอฮ์นั้นเพียงแค่มีเจตนาบางครั้งก็ดีไปกว่าการกระทำด้วยซ้ำไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งการกระทำของคนที่ไม่ได้มีอีหม่าน หะดีษจึงบอกว่านิยะตุลมุมินคอยรุมินอามัลิ เจตนาของคนที่เป็นมุมินนั้น ตัวเจตนาเนี่ยเป็นตัวที่ให้ผล เป็นตัวที่ให้ประโยชน์ และบางครั้งการมีเจตนาที่ดี การตั้งใจที่ดีนั้นดีกว่าการกระทำซึ่งก็แน่นอน คือดีกว่าการกระทำที่ไม่มีเจตนาหรือดีกว่าการกระทำที่มีความตั้งใจที่แน่วแน่ ท่านทั้งหลายครับ ก็คงต้องขอย้อนกลับไปในข้อมูลเดิมที่บอกว่าเรามีความอาลัยเหลือเกินกับการที่รอมฎอนกำลังจะจากเราไป มีหะดีษบอกว่า ฟากฟ้าและแผ่นดิน ตลอดจนกระทั่งสิ่งต่างๆที่อยู่บนฟากฟ้าและบนผืนแผ่นดินแห่งนี้ต่างร้องไห้ต่างเสียใจกับการที่รอมฎอนกำลังจะจากเข้าไปในช่วงของปีนี้ สิ่งต่างๆเหล่านั้นไม่มีสติปัญญา มีหน้าที่ในการทำตัสบีฮ์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เพียงประการเดียว สิ่งต่างๆเหล่านั้นในขณะที่มันไม่มีปัญญารู้ว่าอะไรดีอะไรชั่วแต่มันก็มีความรู้สึก เสียใจ กับการที่พวกเราในฐานะที่เป็นอุมมะห์ของท่านนบีหรือเป็นบ่าวของอัลลอฮ์อันได้แก่เป็นผู้ที่มีสติปัญญาเนี่ยกำลังจะสูญโอกาสที่สำคัญสูญโอกาสที่ดีที่งาม หะดีษบทนั้นบอกว่าพวกเรากำลังจะประสบกับมุซีบะห์ กำลังประสบกับภัยพิบัติ ผมเคยใช้คำพูดตรงนี้ว่าเรากำลังจะประสบกับความซวย อันยิ่งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นกับวงจรแห่งชีวิตของเรา เราคนมีบาป เราก็อยากจะทำอะไรให้มั่นใจว่าเมื่อเราขออภัยแล้วอัลเลาะห์ให้ ความมั่นใจตัวนั้นถ้าเป็นรอมฎอนมั่นใจได้เต็มร้อย แต่เมื่อรอมฎอนจากไปแล้วนั้นความมั่นใจถึงแม้ว่าเราจะมีเต็มร้อยก็ตามโอกาสที่จะได้นั้นจริงๆแล้วในทางหะกีกออาจจะไม่ได้ก็ได้ รอมฎอนเป็นเดือนที่ มีภาคผลมุฎออาฟะห์ ท่านทั้งหลายครับเราจะเจตนาในการทำดีนอกรอมฎอนสักแค่ไหนเพียงใดก็ตาม พลานิสงส์หรือสินค้าของเราที่ได้ขายกับอัลลอฮ์นั้นอัลลอฮ์จะไม่รับซื้อเราในราคาที่มากมายเหมือนกับที่เราขายในเดือนรอมฎอน การขออภัยการขอดุอาที่เคยได้รับจะจากไปพร้อมกับการจากไปของรอมฎอน ฟากฟ้าและแผ่นดินตลอดจนกระทั่งสิ่งต่างๆที่อยู่บนฟากฟ้าและแผ่นดิน ต่างมีความรู้สึกอาดูรมีความรู้สึกเสียดายมีความรู้สึกเสียใจในโอกาสที่พวกเราเคยได้รับและไม่ได้รับ มันเหล่านั้นไม่ได้เสียใจเพราะมันเหล่านั้นทำดีกันอยู่แล้วแต่มันเสียใจในโอกาสซึ่งเราเคยได้รับกำลังจะหลุดลอยไป มันเสียใจแทนเรา มันร้องไห้กัน ก็ด้วยโอกาสที่เราเคยมีนั้นกำลังสูญไปมันไม่ได้ร้องไห้เพราะโอกาสของพวกมันหมดเปล่าแต่มันร้องไห้เพราะโอกาสของพวกเราอันได้แก่มนุษยชาติอันได้แก่บ่าวของอัลลอฮ์อันได้แก่ประชากรของท่านนบีมุฮัมมัดโอกาสที่ดีที่งามนั้นกำลังจะจากไปพร้อมๆกับรอมฎอน ท่านทั้งหลายที่เคารพครับ เมื่อสิ่งต่างๆเหล่านั้นแสดงความเสียใจในโอกาสที่กำลังจะหลุดลอยออกไป เราในฐานะที่เป็นเจ้าของโอกาสเป็นบุคคลที่สามารถจะตักตวงในจังหวะซึ่งเป็นโอกาสต่างๆเหล่านั้น ในขณะที่คนอื่นเขาเสียดายเขาร้องไห้ ให้กับเรา เราจะไม่คิดบ้างเลยครับ ว่าจริงๆแล้วนั้นน่ะคนที่หมดโอกาสนั้นไม่ใช่เขาแต่มันคือเรา ไม่ว่าเราจะทำดีแค่ไหนโอกาสที่จะทำต่อไปที่จะได้พลานิสงส์ที่จะได้กำไรกำไรมากเหมือนกับรอมฎอนมันไม่มีแล้ว ด้วยเหตุเช่นนี้เราจึงขอภาวนา ขอพรจากพระเป็นเจ้าขอให้อัลลอฮ์ได้ให้รอมฎอนมาสัมผัสกับชีวิตของเราอีกหลายๆปีต่อเนื่องกัน ตรงนี้แหละที่อิหม่ามมัสยิดฮารอมมักจะขอดุอาในตอนกุนูตทุกปีว่าอัลลอฮุมมะอะอิดอะลัยนารอมฎอนอะอวามันอะดีดะ ซึ่งมีใจความสรุปได้ว่าโอ้อัลลอฮ์ได้โปรดทำให้ตัวของเราหรือได้โปรดทำให้รอมฎอนมาสัมผัสกับชีวิตของเราในอีกหลายๆปีต่อเนื่องกันไป เราไม่ได้ขอเพียงแค่อยากจะได้สัมผัสกับรอมฎอนเพื่อค้ากำไร เพื่อทำความดีให้ได้ดีเยอะแยะเพื่อขอดุอาให้อัลลอฮ์รับเพื่อขออภัยให้อัลลอฮ์อภัย ท่านทั้งหลายครับ เราขอเรามีความต้องการในสิ่งต่างๆเหล่านี้ ไม่ใช่หมายความว่าขอเพียงแค่เพื่อต้องการอยากจะให้เราได้สัมผัสกับความอร่อยในการมีชีวิตอยู่ในโลกดุนยาแห่งนี้โดยอ้างว่าอยากจะได้รับใช้รอมฎอนอยากจะทำให้รอมฎอนให้มันดีไปกว่าปีนี้ และเราก็ไม่ได้ต้องการสิ่งตรงนั้นจริงๆต้องการอยากจะสัมผัสกับลัซซะห์ต้องการสัมผัสกับความอร่อยในสิ่งหลากหลายที่มีอยู่ในโลกดุนยาแห่งนี้ ท่านทั้งหลายที่เคารพครับถ้าเป็นอย่างนั้นมันก็เป็นเรื่องที่ไม่ถูกไม่ควรโดยแน่เลยทีเดียว อย่างไรก็ตามครับเรามีความจำเป็นจะต้องยอมรับความจริง ความจริงก็คือรอมฎอนกำลังจะจากเราไป ขอเพียงให้เราได้นำเอาคำสอนที่เราได้รับจากรอมฎอน ไม่ว่าจะเป็นในด้านความอดทนในด้านการซื่อตรงต่อเวลา ในด้านของการรู้รักสามัคคีในหมู่คณะ ในด้านของการเสียสละในด้านของการเอื้ออาทรซึ่งกันและกันตลอดจนกระทั่งในด้านของการบริหารร่างกายในเรื่องของโภชนาการ ท่านทั้งหลายครับ นั่นคือสิ่งที่รอมฎอนไม่ได้นำกลับไปด้วย แต่เป็นสิ่งที่เป็นคำสอนของรอมฎอนได้มอบให้แก่เรา เราจะมีโอกาสได้รับการประสาทปริญญาบัตรในฐานะผู้สำเร็จจากมหาวิทยาลัยที่มีชื่อว่ารอมฎอนหรือไม่นั้นมันก็ขึ้นอยู่กับตัวเรา รอมฎอนให้โอกาสแก่เรามากมายเหลือเกิน ยี่สิบเก้าวันสามสิบวัน หรือคือหนึ่งเดือนของเดือนรอมฎอนนั้น ท่านทั้งหลายครับ ขอเพียงคนที่มีสติ มีอีหม่านมีตักวาต่ออัลลอฮ์เพียงเล็กน้อยเท่านั้น สามสิบวันยี่สิบเก้าวันเขาสามารถที่จะแก้ตัวได้แน่นอน แต่ถ้าหากว่า ไม่มีโอกาสไม่มีความสามารถในการที่จะแก้ตัว ก็ขอให้มีความเสียใจ อย่างน้อยๆความเสียใจ ในการที่เราไม่ได้คิดแก้ตัวในการที่เราไม่ได้คิดปรับตัวนี้พระเป็นเจ้าก็จะเห็นใจเรา ขอทุกคนซึ่งเป็นประชากรของพระบรมศาสดาขอทุกคนซึ่งเป็นมุสลิม ขอทุกคนซึ่งมีจิตน้อมคารวะรักเทิดทูนในองค์พระศาสดา ขอทุกคนได้รับความช่วยเหลือจากพระบรมศาสดา ขอทุกคนได้รับการอภัยจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและขอทุกคนได้นำเอาคำสอนที่รับจากรอมฎอนไปใช้นับตั้งแต่รอมฎอนจากเราไป การเรียนและการศึกษานี้ไม่ได้หมายความว่าผู้สอนในสถาบันมุ่งต้องการอยากจะให้เด็กหรือผู้ศึกษาหรือเยาวชนได้มีโอกาสปรับตัวพัฒนาการไปในทางที่ดีในขณะที่กำลังศึกษาเล่าเรียนเท่านั้น แต่สิ่งที่ต้องการก็คือต้องการให้เริ่มต้นตั้งแต่วันที่มีโอกาสศึกษาเล่าเรียน และจนกระทั่งการศึกษาเล่าเรียนผ่านไปแล้วจบไปแล้ว คำสอนและสิ่งที่ดีที่งามที่เราได้จุดประกายเริ่มต้นกันตั้งแต่ช่วงของรอมฎอนนั้นก็ขอให้ได้มีพัฒนาการไปในทางที่ดีต่อไปเรื่อยๆนั่นเป็นสิ่งที่เจตนารมณ์ของอิสลาม ได้หยิบยื่นอามัลอิบาดัตต่างๆเหล่านั้นให้เราปฏิบัติก็เพียงเพื่อที่จะตัสกียะห์เพียงเพื่อที่จะขัดเกลาตัวเราไม่ว่าจะเป็นขัดเกลาวจีกรรมมโนกรรมหรือพฤติกรรม ให้เป็นบุคคลที่ใครเห็นใครรักให้เป็นบุคคลที่ใครเห็นใครชอบ อิสลามมีเจตนาอันสูงสุดไม่ได้อยู่ตรงที่การบำเพ็ญภาวนาหรือภักดีหรือปฏิบัติอามัลอิบาดัตต่ออัลเลาะห์แต่ต้องการให้อามัลอิบาดัตนั้น เป็น ยารักษา ต้องการให้อามัลอิบาดัตนั้นเป็นสิ่งขัดเกลา ต้องการให้อามัลอิบาดัตนั้นเป็นสิ่งประเทืองหรือแอนตี้สิ่งที่มันไม่ใช่เจตนารมณ์ของรูห์ เจตนารมณ์ของวิญญาณ วิญญาณต้องการพระเจ้าคะนึงหาฝันหาแล้วก็ต้องการเหลือเกินกับการที่จะอยู่ในอ้อมกอดแห่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่าน แต่วิญญาณของคนเราก็ย่อมที่จะพูดได้ตรงนี้ว่าค่อนข้างจะเรียกได้ว่าซวยหรือค่อนข้างจะเรียกได้ว่าเป็นวิญญาณที่ ไม่ค่อยมีโชค ที่จำจะต้องไปอยู่ในเรือนร่างซึ่งค่อนข้างจะเป็นคนที่ทรนงหรือปฏิเสธหรือดื้อหรือพยศต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่าน มันอยากจะจากกับเรือนร่างนั้นเหลือเกิน ถึงแม้ว่ามันจะมีวันได้จากคือวันตายแต่ทุกวันที่มันอยู่กับเรือนร่างที่ไม่ค่อยเอาไหนนั้นน่ะวิญญาณมีความรู้สึกกัดกุมมีความรู้สึกว่าวันเวลาผ่านไปได้อย่างเชื่องช้าเหลือเกิน ท่านทั้งหลายที่เคารพครับ คิดกันให้สำเร็จคิดกันให้ทะลุตลอดเราจะพบว่าชีวิตของคนก็มีอยู่อย่างนี้ ในขณะที่เรามีชีวิตอยู่เราก็ควรที่จะได้เร่งรัดพยายามทำตัวเราสร้างสังคมสร้างตัวเราให้เป็นประโยชน์ และอีกไม่กี่วันเราก็จะตายจากโลกดุนยาแห่งนี้ไปแล้ว อย่าไปคิดว่าอีกไม่กี่วันเราก็จะตายเราก็ไม่ต้องทำความดีแล้วแต่ขอให้คิดว่าเราอยู่ตรงไหนเราพยายามสร้างความดีทำความดีตรงนั้นให้เป็นเยี่ยงอย่างให้เป็นแบบฉบับแก่คนร่วมสมัยและก็คนรุ่นหลังๆท่านทั้งหลายครับให้คนเขาเอ่ยถึงไปในทางที่ดี ให้คนเขาเห็นเราเขาอยากจะเห็นอีก ให้คนเขาคุยกับเราเขาอยากจะคุยอีกอย่าให้ใครเขาพูดว่าเราเป็นคนเค็มเราเป็นคนเปรี้ยวเราเป็นคนขม ให้คนเขาทึกทักให้คนเขาพูดกันว่าเราเป็นคนที่ปรุงแต่งชีวิตได้กลมกล่อมนั่นคือเจตนาของอัลอิสลาม ความเข้าใจที่มีต่อภาคอิบาดัตว่าคือการกระทำเพื่ออัลลอฮ์นั้นจริงๆถ้าหากเราจะมองกันตรงจุดที่เราพูดกันถึงอยู่นี้การที่บุคคลมีความเข้าใจอย่างนั้นเป็นความเข้าใจของนักศึกษาในระดับอาจจะกล่าวได้ว่าก่อนวัยเรียนด้วยซ้ำไปหรือความรู้ก่อนวัยศึกษาด้วยซ้ำไปหรืออาจจะกล่าวได้ว่าเป็นความรู้ในระดับประถมศึกษา แต่แท้ที่จริงแล้ว เรื่องของการมีชีวิตอยู่ในโลกนี้อิบาดัตต่างๆเป็นเพียงวิธีวิธีการในการขัดเกลา บวชก็ให้การขัดเกลาแก่เราอิบาดัตใดๆก็ให้การขัดเกลาแก่เราเราจะพบว่าทุกอิบาดัตนั้นน่ะเมื่อเราดูในมุมลึกถึงคำสอนแล้วมีคำสอนในแง่จิตวิญญาณมีทางคำสอนในแง่สังคมศาสตร์แล้วก็มีคำสอนในแง่ของพาราดอรภาพหรือคำสอนในแง่ของการผูกญาติผูกมิตรอะไรต่างๆการรู้รักสามัคคีอะไรต่างๆในทำนองนี้ คนเราถ้าหากว่าแต่ละคนบริหารชีวิตได้อย่างนี้ไม่ว่าสังคมนั้นจะอยู่ตรงไหนอยู่ท่ามกลางอะไรสังคมนั้นเป็นสังคมที่มีวันจะพังงาดเป็นสังคมที่มีวันที่คนเขาจะต้อง เลี้ยวหนังมามองหรือว่ายืนจ้องมองถึงการพัฒนาการว่ามันเกิดขึ้นมาได้อย่างไรในขณะที่สังคมฟอนเฟอยู่อย่างนี้แต่ในขณะเดียวกันคนกลุ่มนี้ คนที่มีอุดมการณ์อย่างนี้เขาอยู่ได้รักษาตัวเขาอยู่รอด ท่านทั้งหลายที่เคารพครับ ขอเราทุกคนถ้าหากเราเป็นพ่อ ก็อย่าเป็นพ่ออย่างเดียวขอให้เป็นครูเป็นโต๊ะอิหมัมของลูกของคนภายในครอบครัวถ้าหากเราเป็นลูกก็ขออย่าเป็นลูกอย่างเดียวขอให้เป็นทำตัวให้เป็นมะมุมเป็นนักศึกษาที่ดีและถ้าหากเราเป็นแม่ก็ขอเราอย่าได้เป็นแม่อย่างเดียวขอเราได้เป็นผู้ที่ช่วยเหลือ คนที่เป็นครูบาอาจารย์อันได้แก่คุณพ่อผู้ที่ช่วยเหลือผู้นำอันได้แก่พ่อของเรา ท่านทั้งหลายครับถ้าไม่อย่างนั้นแล้วในความเป็นพ่อของเรามันก็ไม่แตกต่างไปจากการเป็นพ่อ ของ ของวัวของแพะของแกะ การเป็นแม่ก็เช่นเช่นเดียวกัน เราไม่ได้ต้องการที่จะทำให้ตัวเราไม่เหมือนสิ่งต่างๆเหล่านั้น แต่ในฐานะที่เรามีสติปัญญาเราควรที่จะได้รับรู้ ว่าในคุณค่าของปัญญาที่อัลลอฮ์มอบให้แก่เราเนี่ยเราควรที่จะได้ใช้มันอย่างไรจึงจะเป็นประโยชน์ต่อตัวเราต่อครอบครัวของเราและต่อสังคมในที่สุด ขอทุกท่านจงได้รับสิ่งที่ดีที่งาม กับการศึกษาและการเรียนรู้ในช่วงของหนึ่งเดือนที่ผ่านมาขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดพระราชทานกำลังความศรัทธาธรรมอันมั่นคงจงประสบแด่เราท่านทั้งหลายโดยทั่วกันครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์